แต่ว่าหลังจากเขาสลายม็อบกันนะ มันก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ
ค่ะ
ไปดูคลิปดังต่อไปนี้ครับ
เชิญค่ะ
ดูให้ดีนะ
อืม
โครงสร้างว่าโครงสร้างของเราเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ตรงไหน
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เราเจอใครก็ไม่รู้ น่ารักมากเลย อาสามาส่งพวกเราด้วย ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับคลิปนี้ ในคลิป
เห็นหน้าชัดอ่ะ
เห็นคุณป้าไหมครับ
โหเรียกคุณป้าเลยเหรอ
คุณป้าเมื่อสักครู่ก็คือคุณป้าอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลหรือในยุทธจักรเขาเรียกกันว่าเจี๊ยบนครปฐม
อืมสสนครปฐม
หรือเจี๊ยบองค์พระ
ค่ะสสนครปฐมนะคะอืม
นครปฐม บัญชีรายชื่อ
ค่ะสสบัญชีรายชื่อ
แต่เป็นเจ้าแม่นครปฐม
ถูกต้อง
ก็รับอาสาพาน้องๆนักเรียนเลว
จากกระทรวง
หลังสลายการชุมนุมจากกระทรวง
หน้ากระทรวงศึกษาธิการไปส่งที่สถานี
ไปส่งตามสถานีรถไฟฟ้า
ใช่นักเรียนก็เลยมาถ่ายคลิปแล้วก็บอกขอบคุณนะคะแล้วก็บอกน่ารักเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นนะ
อะไรประมาณนั้นประมาณนั้น